สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทางช่องของเชฟเชฟปรุงบอลนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลฟุตบอลแม้กระทั่งฟุตซอลนะฮะถ้ามันมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนักกีฬาของทีมชาติไทยของเราผมจะหยิบยกมาให้กับทางท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อีพี นี้มาว่ากันในเรื่องราวข่าวสารกันเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลนะในทางฝั่งของอาเซียนที่ตอนนี้กำลังเดือดดาลกันอยู่แล้วก็มาพูดถึงควันหลงหลังเกมซีเกมกันด้วยนะครับท่านผู้ชมบวกกับสื่อเอเชียนะครับจากประเทศญี่ปุ่นด้วยเพราะว่าวันนี้ฟอร์มแจ่มสำหรับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินะครับเกือบยิงได้นะฮะเดี๋ยวผมขอประเดิมนะครับกับประเด็นแรกนะโอ้โหเด่นกำลังเดือดกันเลยท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับวงการฟุตบอลในด้านอาเซียนโดยเฉพาะคู่ชิงที่ผ่านมาและจัดกันอยู่ในกัมพูชาด้วยนะครับท่านผู้ชมยิ่งเดือดหนักคูณสองกันเข้าไปอีกนะครับล่าสุดนี้มีเอเย่นนะครับออกมาหานักเตะไทยไปเล่นในเขมรท่านผู้ชมเงินเดือน แปดหมื่น ถึงแสนว่าอย่างนั้นนะฮะและคัดเกรดด้วยนะเออไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองว่าอย่างนั้นปากก็บอกว่านักเตะไทยไม่มีคุณภาพนะเขมรดีกว่านะตอนนี้เองนี่กำลังหานักเตะไทยเราไปเล่นให้นะท่านผู้ชมแต่มันค่อนข้างขัดแย้ง ไปนิดหนึ่งนะฮะในเรื่องของราคงราคาเนี่ยโอ้โห ดีกรีนักเตะไทยลีกนะจ่ายน้อยไปนิดนึงนะในความรู้สึกผมนะครับเพราะว่าคุณภาพนักเตะไทย ในไทยลีกสามเนี่ย ก็เงินเดือนประมาณนี้แล้วท่านผู้ชมครับ แปดหมื่น ถึงแสนถ้าจะเอาไทยลีกสองนะครับไปถึงไทยลีกหนึ่งเนี่ย เงินเดือนต้อง สองแสน อัพแหละครับหรือว่าแสนอัพขึ้นไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าแม่อยากได้ของดีแต่ราคานี่ต้องจ่ายเยอะหน่อยนะซึ่งมันก็เคยมีข่าวคราวนะว่าสโมสรยักษ์ใหญ่ในกรุงพนมเปญอย่างพนมเปญคราวเนี่ยเขาเคยอยากจะได้ปีโป้นะใครจำกันได้บ้างว่ามันมีข่าวคราวครั้งหนึ่งที่สโมสรยักษ์ใหญ่นะในกัมพูชาอยากจะได้ตัวนักเตะทีมชาติไทยพร้อมที่จะทุ่มเงินตอนนั้นเนี่ยได้ข่าวว่าจะให้ถึง สามแสน เลยทีเดียวนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นเพียงแค่ข่าวลือท่านผู้ชมครับเพื่อเกาะกระแสดังแต่เพียงเท่านั้นสำหรับสโมสรที่อยากนะจะพัฒนาลีกของตัวเองซึ่งซีเกมที่ผ่านมานี่ชัดเจนนะครับในเรื่องของคุณภาพของเขมรเนี่ย มันชัดเจนมากว่าไม่ผ่านนะครับในเรื่องของการจัดการต่างๆเขากลัวว่าเขาจะไม่ได้เงินเดือนเอานะฮะเขาจะจ่ายไหมล่ะท่านผู้ชมยิ่งมันมีข่าวเรื่องไม่จ่ายเงินกันอยู่ในตอนนี้สำหรับวงการมวยเนี่ยเอ้ยเล่นเอาพี่บัวขาวไปเขมรไม่ได้เนี่ยลองคิดเอาแล้วกันเอานะครับถ้าใครอยากไปก็สามารถเชิญได้เลยนะครับตอนนี้เขากำลังประกาศนะครับหาตัวนักเตะไปเล่นกันที่เขมรกันอยู่อ่านะผู้ชมเออโดนยำแน่เชื่อผมนะฮะแหมแฟนบอลยำแน่แล้วครับไปเล่นเขมรว่าอย่างนั้นนะนะนะเออเอา มาพูดถึงควันหลงซีเกมกันหน่อยท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าจบนะไอ้ทางฝั่งของเจ้าภาพนี่ผมก็งงเหมือนกันนะโดยเฉพาะประเด็นในหลายประเด็นนะ แกก็บอกว่าโอ้โหเป็นความสุดยอดของกัมพูชาในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้สร้างชื่อเสียงให้กับอาเซียนว่าอย่างนั้นนะครับไม่รู้ว่าอะไรเข้าสิงแกทำไมให้แกคิดอย่างนั้นนะคิดสวนทางกันมากนะครับกับเพื่อนบ้านอาเซียนที่ถูกโกงกันไปนะโกงยันวันสุดท้ายท่านผู้ชมครับในเรื่องของอาการจัดการของซีเกมนะงัดหลักฐานออกมาสารพัดสารเพนะครับเออชาวเน็ตเขาก็เก่งนะแต่เขมรไม่เคยยอมรับว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับก็ยังคงภูมิใจนะครับกับสิ่งที่พวกเขาได้รับมานะครับ ดูเหมือนว่านะครับสื่อของเอเชียก็จับตาอยู่นะนะถึงแม้ว่ากัมพูชาเขาจะบอกว่าเขา ทำเต็มที่นะโดยเฉพาะพิธีเปิดแล้วก็พิธีปิดอลังการว่าอย่างนั้นแต่ไม่ได้พูดถึงวิธีการจัดการในการแข่งขันเลยก็ต้องบอกว่าทำขึ้นมาเพื่อเอาหน้าเอาตาอย่างเดียวนะแล้วก็โกงเหรียญรางวัลจนเล่นเอามาเลเซียน้อยเหมือนกันนะเออได้เหรียญน้อยกว่าเขมรซะงั้นนะท่านผู้ชมสำหรับมาเลส่วนไทยกับอินโดนี่วิ่งเข้าป้ายแล้วครับเราเนี่ยได้รองเจ้าเหรียญทองนะครับเวียดนามนี่เขาถือว่าเขาได้ที่หนึ่งไปในปีนี้นะครับแต่ความภาคภูมิใจนั้นอยู่ได้ไม่นานครับล่าสุดนี่สื่อหลายๆสื่อของเอเชียได้ออกมาจั่วใส่เจ้าภาพในเรื่องของการจัดการ ของซีเกมจนทำให้เกิดประเด็นบานปลายระหว่างอินโดกับไทยซึ่งนะครับเขาจี้ไปในเรื่องของความปลอดภัยเขาบอกว่าประสบการณ์ของเจ้าภาพในเรื่องของการป้องกันยังไม่ดีมากพอที่จะสามารถนะครับจัดการให้รัดกุมได้ในนัดที่มีความตึงเครียด ซึ่งหลายๆสื่อเนี่ยเขาบอกว่านะครับเจ้าหน้าที่น้อยไปนะทั้งๆที่รู้อยู่นะกับพฤติกรรมของอินโดนีเซียก็ต้องยอมรับในสายตาของ เอ เอฟ ซี ตอนนี้นะครับเขาไม่ไว้ใจอินโดเลยนะครับเพราะว่าอินโดเนี่ยสร้างเรื่องไว้ค่อนข้างเยอะนะตั้งแต่ ฟุตบอลโลกนะ ยู ยี่สิบ ปีที่พวกเขาเองเนี่ย ถูกถอนออกจากการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีการโจมตีกันนะภายในสนามซึ่งลีกภายในผมเชื่อว่าพฤติกรรมแบบนี้ของอินโดเนี่ยนะครับไม่สบตานะทางฝั่งของ เอ เอฟ ซี อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะฟีฟ่าเนี่ยเขาจับตามองกันอย่างเคร่งครัดและนะครับล่าสุดนี้อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าทาง เอ เอฟ ซี เนี่ย กำลังสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้อยู่ท่านผู้ชมครับซึ่งจะมีผลกับไทยและก็อินโดอย่างแน่นอนนะครับ ทางฝั่งไทยของเราเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ก็ออกมารับผิดชอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้จัดการทีมก็ประกาศลาออกนะครับทีมงานสตาฟโค้ชก็ โค้ชละเนี่ยไม่ได้ทำอะไรนะครับดูจากภาพคงจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าไม่ได้ผิดอะไรแต่ทีมงานสตาฟกับนักเตะบางคนนะครับอาจจะได้โดนลงโทษนะครับแต่นะครับสื่อของอินโดนี่ไม่สนโลกเลยนะครับก็กำลังฉลองกันอยู่นะฮะสำหรับแฟนบอลแล้วก็ชาวอินโดหลังจากที่นะทำเรื่องที่อัปยศอดสูต้องใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจากการสอบสวนออกมาเนี่ยนะครับอินโดนีเซียนะครับอาจจะถูกลงโทษหนักกว่าไทย หลังจากที่ตรวจสอบแล้วนะครับนะอินโดเปิดก่อนนะก็ต้องยอมรับนะครับว่าแม่มาเย้ยเราก่อนนะพอเราเย้ยคืนก็ทนไม่ได้วิ่งมาต่อยเอาซะงั้นสุดท้ายแล้วนะครับสองจังหวะที่เกิดขึ้นคือจังหวะแรกที่พวกเขานะยิงเข้าแล้ววิ่งมาเย้ยนะครับในซุ้มม้านั่งสำรองของเรานะกับจังหวะที่สองก็คือเรายิงได้แล้วเราวิ่งไปนี่เขาวิ่งมาต่อยนั่นคือจุดเริ่มต้นในการตะลุมบอลกันเกิดขึ้น อ่านะครับ เราผิดนะครับผมไม่ได้บอกว่าไทยไม่ผิดนะครับเราผิดและเรายอมรับผิดกันไปแล้วนะครับแต่เราจะมาชี้แจงในเรื่องของบทลงโทษที่น่าจะมีการสืบสวนกันนะครับล่าสุดนี้นะครับสื่อมาเลเซียเขาก็ออกมาชี้ในเรื่องนี้เช่นกันรวมถึงสื่อของเวียดนามด้วยนะครับต่างออกมาพูดถึงบทลงโทษนะครับที่ทาง เอ เอฟ ซี จะลงโทษนะครับสองชาติก็คือไทยกับอินโดซึ่งเรื่องนี้นะครับน่าจะเข้าไปในการพิจารณาของคณะกรรมการวินัยของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี นะครับสื่อเวียดนามครับออกมาพาดหัวตัวใหญ่นะครับบอกว่าไทยอินโดเผชิญกับบทลงโทษจาก เอ เอฟ ซี นะ ก็เป็นการพาดหัวที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ มีบทคำสัมภาษณ์นะครับของทาง เอ เอฟ ซี มาด้วยนะครับซึ่งเขาบอกว่านะครับ ทาง เอ เอฟ ซี เนี่ยจะสอบสวนก่อนที่จะลงโทษสมาชิกนะทั้งสองชาติก็คือไทยกับอินโดที่เล่นกันในซีเกมในครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะให้เป็นเยี่ยงอย่างหรือกำราบเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อครั้งต่อไปจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกซึ่งสุ่มเสี่ยงมากที่จะเกิดขึ้นอีกระหว่างไทยกับอินโดนีเซียนะครับ เอ เอฟ ซี บอกว่ารู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นในซีเกมในครั้งที่ สามสิบสอง นี้ในรอบชิงชนะเลิศ เอ เอฟ ซี เน้นย้ำเสมอถึงความสำคัญของการเล่นที่ดีบนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกันมีน้ำใจเป็นนักกีฬาเราจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นกับการกระทำที่รุนแรงเช่นนี้โฆษกของทาง เอ เอฟ ซี ครับก็ได้ระบุนะผ่านสำนักข่าวใหญ่อย่างรอยเตอร์นะครับก็ต้องบอกว่าออกสื่อใหญ่มาแบบนี้ก็คงจะไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะครับสำหรับซีเกมอัปยศในครั้งนี้นะครับอัปยศยันตอนจบเลย ยอมจริงๆนะฮะและทาง เอ เอฟ ซี ครับเรายังได้พูดต่ออีกว่าจะ ไม่มีบทลงโทษสำหรับการถอดเหรียญรางวัลนะสำหรับทั้งสองทีมแต่อย่างใดแต่ผู้เล่นและสมาชิกของทีมงานฝึกสอนนะพูดชัดเจนนะ ที่เข้าร่วมในการตะลุมบอลเนี่ยจะถูกปรับและก็ถูกพักการแข่งขันอย่างแน่นอนนะครับนี่คือทาง เอ เอฟ ซี นะนะสำหรับท่านโฆษกที่ได้ออกมาบอกกล่าวนะครับในเรื่องนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีคลิปมีอะไรชัดเจนนะครับ ซึ่งตัวอย่างในซีเกมครั้งก่อนครั้งที่สามสิบที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับซึ่งโค้ชปาร์คเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเคสที่ทาง เอ เอฟ ซี เนี่ยทำงานนะครับในเรื่องของการได้ใบแดงจากการดูหมิ่นผู้ตัดสินในนัดชิงชนะเลิศกับทางอินโดนีเซีย ก็โจทย์เก่านี่แหละครับสำหรับโค้ชปาร์คนัดนั้นก็โดนอินโดเล่นหนักเล่นแรงเหมือนกันนะครับจนกระทั่งเองเนี่ยโค้ชปาร์คถูกแบนไปสี่นัด ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ระหว่างไทยกับอินโดนะครับผมเชื่อว่าโดนแน่ๆแต่อินโดคาดว่าจะถูกทาง เอ เอฟ ซี นะครับลงโทษหนักกว่าประเทศไทยนะครับโทษฐานที่ยั่วยุก่อน นะฮะแล้วก็ไปทำร้ายร่างกายผู้เล่นแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชนะของทั้งสองฝั่งนั่นแหละนะครับตะลุมบอลใส่กันนัวเนียเลยนะครับอ่ะตามกันต่อนะครับสำหรับบทลงโทษของทาง เอ เอฟ ซี นะครับว่ามันจะออกมาอย่างไรนะครับเรื่องราวต่อมานะครับมาดูผลงานของนักเตะไทยในต่างแดนกันหน่อยนะครับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติวันนี้ได้ลงสนามนะครับให้กับทางสโมสร สร้างชื่ออีกแล้วท่านผู้ชมครับเสียดายที่มันไม่ได้เป็นประตูนะครับหลังจากที่ผู้ตัดสินเป่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนก็ต้องบอกว่าฮาร์ฟบอลเล่สุดสวยถ้าอย่างนั้นเองเนี่ยจบ สามหนึ่ง ไปแล้วครับสำหรับสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโลก็ต้องบอกว่าการลงสนามแล้วก็ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะเป็นตัวสำรองก็ตามนะครับตอนนี้เหมือนกับเจ้าเช็คเนี่ย กลายเป็นไม้เด็ดของโค้ชมิชาไปแล้วนะครับสำหรับ การลงมาเป็นตัวสำรองนะครับนัดนี้ก็เช่นกันนะครับ สุภโชคสารชาติครับกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้กับทีมไปเลยนะครับหลังจากที่ถูกส่งตัวลงมาในนาทีที่หกสิบแปดของเกมเจ้าเช็คเองนี่ถือว่าใช้โอกาสได้ดีนะครับในการเปลี่ยนเกมจากขวาไปซ้ายนะฮะจนเป็นที่มาของประตูที่สองของสโมสรซัปโปโรท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหเช็คมีบทบาทสำคัญมากนะครับตรงแดนกลางหลังจากที่เฟอร์นันเดสนะครับส่งบอลให้กับเช็คครับตรงกลางแล้วส่งออกมาทางด้านขวานะก่อนที่จะโยนเข้าไปที่เสาสองยูยะอาซาโนะนะครับเป็นคนยิงเข้าไปนะครับด้วยการมงนะก็ถือว่ามีส่วนกับประตูนี้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าเช็คเองนะครับและจังหวะนี้ท่านผู้ชมครับกับจังหวะ half volley นะยูยะออกตัวก่อนนะผู้ชมครับไม่อย่างนั้นไม่ล้ำแน่นะครับแม่มงย้อนมาให้เจ้าเช็คเอง half volley ด้วยขวาเต็มข้อเลยครับเสียดายที่โอ้โห ผู้ตัดสินฮะบอกว่าล้ำหน้าท่านผู้ชมครับไม่อย่างนั้นแม่จะได้จารึกลูกยิงนี้นะฮะให้กับเจ้าเช็คไปหนึ่งลูกสำหรับในศึกของเจลีกในครั้งนี้ท่านผู้ชมครับเสียดายจริงๆครับก็ต้องบอกว่าซัปโปโรแรงนะครับตอนนี้ทะยานขึ้นไปอยู่อันดับที่ห้าของตารางคะแนนแล้วนะครับ ด้วยการเก็บชัยชนะได้สามเกมติดท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าปีนี้นะมาแรงสำหรับซัปโปโรนะครับในการมีเจ้าเช็คไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นไม้เด็ดนะเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะปีนี้เองเนี่ย มีโอกาสได้ลุ้นนะครับท่านผู้ชมกันไปยาวๆสำหรับนักเตะไทยของเรานะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะครับ อี พี นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเชฟปรุงบอลหน่อยนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ